สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภูแก้ว แก้วคำศรี ชื่อเล่นชื่อหมิง จากคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดปีที่ สอง ค่ะ ดิฉันมีประสบการณ์การทำงานจริง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือนที่ร้านยำยำพาสต้าแอนด์ทาปาสค่ะ โดยได้รับบทบาทเป็นตัวแทนผู้จัดการค่ะ ในการพูดคุยแล้วก็ดูแลภาพรวมของทีมค่ะ ต่อมานะคะได้ทำงานที่ Absolute Boutique Fitness เป็นเวลา สอง เดือนค่ะ ในตำแหน่ง Sales and Reception นะคะ โดยดิฉันสามารถ achieve ยอดขายได้มากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของที่บริษัทตั้งเป้าค่ะ และปัจจุบันนะคะ ดิฉันเป็นติวเตอร์สอนนักเรียนระดับชั้นประถมปีที่ ห้า และ หก ห้า วิชาสามัญเพื่อสอบเข้าระดับมัธยมค่ะ ในด้านกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ดิฉันกำลังเข้าร่วมการแข่งขัน เจ แมท Award ครั้งที่ สามสิบสี่ ค่ะ โดยรับผิดชอบในส่วนของการคิดแคมเปญการตลาดทางระยะสั้น แล้วก็ระยะยาวค่ะ จากคำถามว่าปริมาณการใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามีจำนวนกี่ครั้งต่อปีนะคะ ปัจจุบันยังไม่มีเลขที่สามารถสรุปได้แน่ชัดค่ะ ดังนั้นดิฉันจะใช้สมมุติฐานในการประมาณค่าดังนี้ค่ะ จาก Thailand Electric Scooter Market Research Report Forecast โดย Mark and Tell Advisor นะคะ รายงานว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ สกูตเตอร์ในไทยมีประมาณ สามพันห้าร้อย คันค่ะ และคาดการณ์ปริมาณการใช้งานต่อวันนะคะ จาก bangkokpost.com กล่าวว่า บริษัท Neuron ให้บริการสกูตเตอร์อยู่ที่ สองร้อย คัน ในย่านทองหล่อค่ะ และมีปริมาณการใช้งานประมาณ ห้าร้อย ถึง หกร้อย ครั้งต่อวันค่ะ ดังนั้นจึงตั้งสมมติฐานว่ามีการใช้สกูตเตอร์ สองจุดเจ็ด รอบต่อวันต่อคันในกรุงเทพค่ะ และจำนวนวันที่บริษัทให้บริการประมาณอยู่ที่ สามร้อย วันต่อปีค่ะ เพื่อการ downtime ช่วงเวลาซ่อมบำรุงและวันหยุดพิเศษค่ะ คำนวณโดยใช้สูตรจำนวนสกูตเตอร์ในกรุงเทพ คูณรอบการใช้งานสกูตเตอร์ต่อวันต่อคัน คูณจำนวนวันที่ให้บริการต่อปีค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะยังไม่มีปริมาณสกูตเตอร์ที่ให้บริการในกรุงเทพที่แน่ชัด ดิฉันจึงแบ่งเป็น สอง กรณีค่ะ กรณีแรกมีสกูตเตอร์ให้บริการแค่บางย่านในกรุงเทพที่ เจ็ดร้อย คันค่ะ ซึ่งจะคำนวณได้ว่ามีการใช้งานสกูตเตอร์ ห้าแสนแปดหมื่น ครั้งต่อปีค่ะ และกรณีที่ สอง คือมีการใช้งานสกูตเตอร์ในกรุงเทพมากที่สุดนะคะ อยู่ที่ สองพัน คันค่ะ ซึ่งจะคำนวณได้ว่ามีการใช้งานสกูตเตอร์ หนึ่งจุดหกห้า ล้านครั้งต่อปีค่ะ คำถามถัดไปนะคะว่าถ้าจะทดลองเปลี่ยนอะไรเล็กๆ อย่างแรกจะเลือกทำอะไร ดิฉันจะเลือกทำสิ่งที่เห็นผลทันที แล้วก็ไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ โดยการจะทดลองเพิ่มการกระจายสกูตเตอร์ไปในจุดที่demand สูงค่ะ ในช่วงเวลาที่เร่งด่วนจะเป็นการเพิ่มรอบการใช้งานสกูตเตอร์ต่อวันได้ทันที โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ จากข้อมูลที่ให้มานะคะ ดิฉันมีข้อแนะนำสามข้อดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือจากปัญหาที่ลูกค้า complain ว่าสกูตเตอร์เสียบ่อยนะคะ แนะนำว่าควรนำเทคโนโลยีมาใช้ค่ะ โดยให้มีการส่งข้อมูลกลับไปที่บริษัทแบบ real time เมื่อมีสกูตเตอร์ที่พังหรือว่าแบตหมดนะคะ จากนั้นจัดทีมซ่อมบำรุง แล้วก็เปลี่ยนแบตให้กับสกูตเตอร์ในช่วงเวลากลางคืน เพื่อที่จะพร้อมให้บริการในตอนกลางวันค่ะ จากข้อมูลนะคะว่าสกูตเตอร์ถูกใช้งานมากในช่วงเวลาเร่งรีบ แสดงให้เห็นถึงกลุ่มเป้าหมายของบริษัทค่ะว่าส่วนมากจะเป็นผู้เดินทางในช่วงเวลาเร่งรีบนะคะ จากข้อมูลนี้เราสามารถออกโปรโมชั่นในช่วงเวลาดังกล่าวได้ค่ะ เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดจากผู้ให้บริการขนส่งรูปแบบอื่นค่ะ เช่น รถเมล์มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หรือว่าตุกๆไฟฟ้าค่ะ และจัดโปรโมชั่นสำหรับจุดจอดสกูตเตอร์ที่มีผู้ใช้งานเยอะนะคะ อย่างเช่น อาคารสำนักงาน สถานีรถไฟฟ้า หรือว่าห้างสรรพสินค้าค่ะ เพื่อจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยไปจอดสกูตเตอร์ในจุดที่เราต้องการ และสกูตเตอร์สามารถวนให้บริการในจุดที่มี demand สูงได้ค่ะ ข้อที่ สาม นะคะ จากการสำรวจในประเทศที่มีการใช้งานสกูตเตอร์อย่างแพร่หลาย พบว่าสกูตเตอร์ไม่ได้ใช้งานสำหรับการเดินทางในช่วงเวลาที่เร่งรีบอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าสกูตเตอร์ยังสามารถใช้สำหรับในเชิงท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ ดิฉันมีไอเดียว่าเราสามารถจัดแพ็กเกจแบบเหมาครึ่งวัน หรือว่าเหมาเต็มวันสำหรับใช้ท่องเที่ยวในกรุงเทพชั้นในได้ค่ะ โดยเพิ่มสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหรือว่าจุดเช็คอินต่างๆ ลงใน map ของแอปพลิเคชันเรานะคะ แล้วก็เพิ่มการประชาสัมพันธ์ค่ะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับรถการท่องเที่ยวในกรุงเทพ โดยนำเสนอในแง่มุมที่ว่าการใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยรวดเร็ว สะดวก แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันยังมีไอเดียอีกมากที่พร้อมจะนำไปแก้ไขปัญหาในเคสธุรกิจต่างๆ ค่ะ แล้วก็ดิฉันพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ในชมรมนี้ค่ะ หวังว่าดิฉันจะได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ได้เติบโตไปพร้อมๆกับ เค ยู Case Club นะคะ ขอบคุณค่ะ